สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอีกเช่นเคย ข่าวสารที่เราจะนำมาอัปเดตมีอะไรกันบ้าง เราไปรับฟังกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เควิน เดอบรอยน์ ควบสองสถิติ แอสซิสต์และสร้างโอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดพรีเมียร์ลีกประกาศหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่า เควิน เดอบรอยน์ คือยอดนักเตะที่ทำสถิติสองอย่างคือ หนึ่ง แอสซิสต์ สิบห้า ครั้ง และสร้างโอกาส หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกปีปฏิทิน สองพันยี่สิบ แล้วก็ยังสร้างสถิติมากที่สุดใน ห้า ลีกยุโรปนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เว็บสถิติดังเผย เควิน เดอบรอยน์ คือแข้งที่ทำสถิติ ยี่สิบสาม แอสซิสต์ ให้กับสโมสรแมนซิตี้และทีมชาติ มากที่สุดกว่าแข้งคนไหนใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรป ปีปฏิทิน สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าสถิตินี่โหดมหากาฬมากเลยนะครับ ทั้งแอสซิสต์แล้วก็สร้างโอกาสนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ในสโมสรนะครับ รวมถึงทีมชาติในทุกรายการนะครับ ต้องบอกว่าเป็นยอดนักเตะกองกลางคนหนึ่งในระดับโลกในยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ มาดูข่าวที่สองกันเลยนะครับ เป๊ปเผยขาดนักเตะห้ารายเจอสิงห์หลังโควิดระบาดในทีม เป๊ปเปิดเผยว่าเวลานี้จะมีนักเตะแมนซิตี้ห้าคนพลาดการลงเล่นที่เจอกับเชลซีในวันอาทิตย์เนื่องจากโควิด สิบเก้า แมนซิตี้มีคิวเดินทางไปเยือนกูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อในทีมเพิ่มขึ้น ทำให้มีการเลื่อนแข่งขันไปก่อน ถึงแม้มีผลตรวจนักเตะที่เหลือออกมาเป็นลบ และเรือใบสีฟ้ากลับมาลงซ้อมเมื่อวันพุธ แต่เป๊ปเผยว่าพวกเขาจะขาดนักเตะไปห้าคนสำหรับเกมสำคัญในวันอาทิตย์ เมื่อถามว่ามีนักเตะพลาดไปกี่คน เป๊ปตอบว่าตอนนี้หายไปห้าคน ห้าคนกักตัวมาแล้วสิบวัน และบางคนมาจากรอบแรก รอบนั้นติดเชื้อสี่คนเป็นนักเตะสองคน แล้วรอบสองก็มีเพิ่มอีกสามคน คายวอลเกอร์กับกาเบรียล เฆซุส คือนักเตะที่แมนซิตี้เปิดเผยออกมาในช่วงคริสต์มาสว่าติดโควิด ส่วนที่เหลือไม่มีการยืนยัน แต่อเดอร์สันเป็นหนึ่งในนั้น เป๊ปยังบอกอีกว่าพวกเขาเองก็อยากให้เกมที่กูดิสันพาร์คลงแข่งไม่ต้องเลื่อน แต่ความเสี่ยงมันมากเกินไป เรามีนักเตะมากพอที่จะเล่นกับเอเวอร์ตัน เราอยากลงสนามเจอเอเวอร์ตัน เรามีนักเตะเพียงพอ มีนักเตะในอะคาเดมี่ ส่วนตัวแล้วผมโทรหาคาร์โล อันเชล็อตติ เพื่อแจ้งสถานการณ์ให้ทราบ เราลงเล่นได้ แต่จะเกิดอะไรถ้าเดินทางไปด้วยรถบัสและมีนักเตะติดเพิ่มล่ะ วันก่อนหน้านั้นเราใกล้ชิดกับทุกคน และจะเกิดอะไรขึ้นถ้านักเตะเอเวอร์ตันติดจากเราไปด้วย มันเสี่ยงมาก เพราะไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นในแมนซิตี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั่วโลก คนในสหราชอาณาจักรและทั่วโลกกำลังเสียชีวิต โชคร้ายที่ปัญหายังคงอยู่ หวังว่าการตรวจหนต่อไปจะออกมาเป็นลบกันทุกคน และคนที่ติดเชื้อในตอนนี้จะกลับมาโดยไม่มีปัญหาอะไร ข่าวที่สามเลยนะครับ แลมพาร์ดชี้เวลานี้เกมสิงห์เรือยังแข่งตามกำหนดเดิม แฟรงค์แลมพาร์ดบอกว่าเวลานี้เกมที่เชลซีพบกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์ยังแข่งตามกำหนดเดิม ขณะเดียวกันก็เปิดเผยว่าสตาฟของเขาสองคนได้รับผลตรวจโควิดเป็นบวกในสัปดาห์นี้ เป๊ป กัวเดียล่า กุนซือของแมนซิตี้เปิดเผยว่า พวกเขาจะขาดนักเตะไปห้าคน สำหรับเกมเยือนเชลซี เพราะอยู่ในช่วงกักตัวหลังผลตรวจเป็นบวก เกมของแมนซิตี้ต้องเลื่อนไปแล้วนัดหนึ่งคือการพบกับเอเวอร์ตันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้แลมพาร์ดคิดว่าเกมสุดสัปดาห์นี้ยังคงแข่งต่อ ผมตระหนักถึงสถานการณ์ดี ในตอนนี้เกมยังมีกำหนดแข่งอยู่ แมนซิตี้มีปัญหาในสนามซ้อม เราก็เจอปัญหาบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ส่วนของนักเตะ แลมพาร์ดเผย เขาเปิดเผยว่าผลตรวจของสตาฟสองคนเป็นบวกจากการตรวจในสัปดาห์นี้ และเมื่อถามว่าเห็นพ้องกับการพักเบรกสองสัปดาห์หรือไม่ แลมพาร์ดบอกว่าความปลอดภัยควรมาก่อนฟุตบอล เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการควบคุม เราได้รับการตรวจสอบสองหนต่อสัปดาห์ ผมไม่รู้ว่าทำไมเราถึงลดเหลือรอบเดียว การตรวจสองรอบคือเรื่องสำคัญ ดูเหมือนว่าเราต้องดูสถานการณ์ไปทีละเกมนะ เกมที่เลื่อนก็เพราะผลตรวจในช่วงใกล้ลงแข่งมันเป็นบวก เราจะรอดูว่าเป็นอย่างไร ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น เกมยังแข่งตามเดิม แต่ความปลอดภัยต้องเหนือสิ่งอื่นใด นอกจากที่ผมพูดว่ามีสตาฟสองคนของเราติด พวกเขามีลูกๆ มีพ่อแม่ มีเพื่อนและพี่น้องหลานๆ พวกเขาเดินทางมาที่นี่ ทำงานและกลับบ้าน เราพบกับโควิดอีกครั้ง ซึ่งดูจะแพร่กระจายได้ง่ายกว่า พูดถึงเรื่องนั้นอาจไม่ใช่เรื่องดี เราเอนจอยที่ได้ดูฟุตบอล แต่ความปลอดภัยและสุขภาพต้องมาก่อน สำหรับเช้านี้นะครับ แอดมินก็นำข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีข่าวอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวแอดมินจะอัพลง YouTube แล้วก็จะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ สำหรับข่าวในช่วงเช้านี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ